Check your email now to confirm your free sounds download.
เออยังไม่เอาของขวัญ Dek-D ให้ครับ ไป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 นู้น
อะไรมีของขวัญ Dek-D ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ตายละสวัสดีค่ะ
นั่นแหละครับ
เฮ้ย
Happy birthday
น่ารักเนาะไม่ใช่ของเราอ่ะเรารู้อยู่
อ่ะครับ
หืม
นี่แหละครับ
อะไรอ่ะ
เริ่มตื่นเต้น จากบุคลิกวิเคราะห์แล้วควรจะได้สิ่งนี้ไปครับ
กรอบรูป ต้องแกะเลยเหรอ
ยังไม่ต้องก็ได้แล้วแต่
เก็บไว้ก่อนรอไปแกะ
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้
อยากรู้อ่ะ
จริงเหรอ
กองเชียร์กองเชียร์อยากรู้นะ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแกเลยแกเลย สุดยอดอ่ะ
อ่าคิดว่าตัวเดี๋ยวนะคิดว่าได้บุคลิกส่วนตัวน่าจะเป็นอะไรเด่นที่สุด
อ่ะ
อันนี้พี่หยกให้เหรอ
ของ Dek-D เลยอ่าคิดว่าอะไร
กางเกงในหลอก
ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
คนยังไงคนฮาฮาบ้าบ้า ปัญญาอ่อน ไม่มีแก่นสาร
เออ อ่ามาดูกันครับเป็นอะไรครับ
เป็นคนหน้าตาดี
โอ้
กล้า
ช่างกล้านะครับ
ซื้อกระจกให้หรือเปล่าหลอก
โอ้ย
หลอก
เออ
หลอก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 
เออกระจกแน่เลย
จริงปะเนี่ย
ยัง
จัดว่าแรง
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่
จัดว่าแรงอ่ะ
กระจกก็ก็แรงไปไม่ใช่หรอก
คืออะไร
ป้าพี่ไม่ใจร้ายอย่างนั้น ถึงก็อาตูได้กระจกไปอาตูก็หลอนดิ
อืม อุ้ย คือเขากะให้แกะหรือเปล่าวะ
เขากะให้ฉีกครับ
อืมฉีกเลยฉีกเลย
ทำไมมันไม่ติดล่ะ
เนื่องจากอาตูเป็นคนที่ความจำดีครับ
ความจำดี
ความจำสั้น
แต่สันหลังยาว
ความจำสั้น
แต่สันหลังยาว แต่สันหลังยาว
อุ๊ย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 กระดานเหรอ ไว้บอร์ดไว้บอร์ดไว้บอร์ด
แน่เลย เอาแคลเซียมแบบบูมามาอยากสูง
ไม่ทันละ
อะไรอ่ะ
เป็น
ไว้บอร์ด
กระดาษเมโม่ครับผม
อ๋อ ตอนแรกก็ดูดีนะ
สำหรับ
ตอนนี้ฉีกแล้ว
อุ๊ยเหมือนกันหรือเปล่านี่
อุ้ย ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
น่ารักดี
ว้าวว้าวว้าว
หวังว่าคราวนี้คงจะไม่ลืมสอบแล้วก็ลืมเอกสารไปที่บ้านนะครับ
ก็ลืมเขียนไง
ให้เขียนติด ครับอาตูเริ่มทำการทำร้ายทรัพย์สินแล้วนะ
ลืมเขียนลืมติด เฮ้ย
ฉีกไปเถอะ
อืมอ่ะเอาไปห่อนุเฮ้ย
ออกไปยังไงนี่
นี่ หวังว่าจะได้เขียนเตือนความจำได้นะ
มัน ไม่ได้
เป็นผีเสื้อด้วย
อืม
บุคลิกดูเป็นผู้หญิง
ดูหวานแหววมากเลยเยี่ยม
ต่อไปตูจะไม่ลืมใส่กางเกงในมังเวลแล้ว
เฮ้ย
อาจจะไม่ลืมแล้ว
ใส่กางเกงในมังเวลแล้วจะไม่ลืมแล้ว
อ่า
เขียนทุกวันนะเขียนทุกวันนะ
วันนั้นต้องรีบโทรหาพ่อเลย มารับหน่อยอะไรอย่างงี้
จัง
ซึ่งตอนนี้ป้าก็ลืมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เย
เดินมาเดิน่ไปไม่ได้
กลับบ้าน
ดีใจด้วย
บ้านรกเวอร์ กลับบ้านดีๆค่ะ
ในสุดเราได้ไปดูบ้านอีกครั้งนะครับ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทำไมต้องวิ่งหนี
กลับบ้าน ไม่ถ่าย ห้ามถ่าย ห้ามถ่ายบ้าน
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึงยังจุดหมาย